หนูน้อยหมวกแดง กาลครั้งหนึ่งมีเด็กหญิงชื่อ หนูน้อยหมวกแดง วันหนึ่งคุณแม่ขอให้เธอนำซุปร้อนๆไปให้คุณย่าที่ไม่สบาย หนูน้อยหมวกแดงรับคำอย่างแข็งขัน ได้ครับคุณแม่ หนูน้อยหมวกแดงเดินเข้าป่าอย่างร่าเริง เธอตั้งใจจะนำซุปไปให้ถึงมือคุณย่าตอนที่ยังร้อนๆอยู่ ทันใดนั้นหมาป่าเจ้าเล่ห์ก็โผล่ออกมาทัก จะไปไหนจ๊ะ สาวน้อย หนูน้อย หมวกแดงตอบอย่างสุภาพว่า หนูกำลังจะเอาซุปไปให้คุณย่าที่ไม่สบายค่ะ หมาป่าชี้ไปที่ทุ่งดอกไม้แล้วชวนว่า เก็บดอกไม้สวยๆ ไปฝากคุณย่าสิ ท่านต้องดีใจแน่ หนูน้อย หมวกแดงเกือบจะเผลอใจเดินออกนอกเส้นทาง แต่เธอนึกถึงซุปร้อน ซุปร้อนจึงบอกหมาป่าว่า ขอบคุณค่ะ แต่หนูต้องรีบไปก่อน แล้วเธอก็รีบเดินต่อไปทันที ชิ ไม่สำเร็จ หมาป่าพึมพำอย่างหัวเสีย แล้วมันก็รีบวิ่งไปทางลัด เพื่อจะไปถึงบ้านคุณย่าก่อน เมื่อหนูน้อยหมวกแดงมาถึงบ้านคุณย่า เธอเคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อกคุณย่าคะ หนูเอาซุปมาฝากค่ะ มีเสียงแหบๆตอบกลับมาว่า เข้ามาเลยจ้าหลานรัก หนูน้อยหมวกแดงเห็นคุณย่านอนคลุมโปงอยู่บนเตียง จึงถามด้วยความสงสัย คุณย่าคะ ทำไมเสียงของคุณย่าแหบจังเลยคะ จะได้ทักทายหลานชัดๆไงจ๊ะ หมาป่าตอบ แล้วทำไมตา คุณย่าถึงโตจังคะ จะได้มองหลานชัดๆไงจ๊ะ แล้วทำไมปากคุณย่าถึงกว้างจังคะ ก็เพื่อจะกินซุปของหลานยังไงล่ะ หมาป่ากระโจนออกมา หมายจะคว้าตะกร้า แต่หนูน้อยหมวกแดงหลบทัน หมาป่าจึงล้มโครม คุณย่าตัวจริงได้ยินเสียงจึงออกมาดู หมาป่าตกใจรีบวิ่งหนีไปหนูน้อยหมวกแดง จึงมอบซุปร้อนๆให้คุณย่าได้สำเร็จ